สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวถาดนำกันจ้ะพี่น้อง ถาดบักใหญ่ มา มา
เกี๊ยวถาด
เกี๊ยวถาด ถาดเกี๊ยว <laughs> มาเด้อจ้า มาเด้อ กินนำยายต่อมจ้ะพี่น้อง ยายต่อมแซ่บเป็นบ้านจ้ะ ยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านค่ะพี่น้อง มา มา ก๋วยเตี๋ยวถาดนำกัน มีกระดูกหมู มีเกี๊ยวหมูแดงค่ะพี่น้อง ข้าวเที่ยง สบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย FC ใหม่ FC เก่าจ้า ต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาจ้า ซื้อก๋วยเตี๋ยวบะหมี่กระดูกหมู หมูแดง เกี๊ยว มาสู่หลานกินจ้า ก๋วยเตี๋ยวถาด แซ่บนำกันเด้อจ้า คนให้พริกมันเข้ากันดูลูก ครับ มือหนึ่ง มือหนึ่งถือโทรศัพท์ ยายมึงบ่ว่าง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ทุกกำลังแรงใจจ้าพี่น้อง ขอขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยกันเด้อจ้า เดี๋ยวนี้พักนี้บ่ค่อยได้มีคลิปลงจ้ะพี่น้อง
หลานชายเนี่ย
<laughs> โทรศัพท์อันเดียวกับหลานชาย คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อจ้าเพื่อนๆ FC ใหม่ FC เก่าก็ได้จ้า บ่ค่อยได้ลง แต่ก็เข้าไปเบิ่งเพื่อนๆ อยู่ดอกจ้า ให้กำลังใจกัน อันช่องเฮ็ดไปซ่าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง หางเทื่อยายต่อมก็ไปบ่ทั่ว กดหาบ่พ้อ แซ่บๆ จ้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ได้หลายพร้อม เอาคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ทักทาย ทักทายค่ะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะจ้า สวัสดีจ้า ร่ำรวย ร่ำรวยกันเด้อจ้า